มาชม Highlights นะครับ เกมการแข่งขันระหว่าง อุดรธานี เอฟ ซี นะครับกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับในรอบ สามสอง ทีมสุดท้ายนะครับ
บอลทุ่มของธีรเทพทุ่มเข้ามา ทุ่มมาตรงนี้ ไม่ผ่านติดพิธีวัฒน์ เราโหม่งมาเข้าทางธีรศิลป์ แดงดามาเองครับธีรศิลป์โยกโยกหนีโอ้โหหลังหักเลยแล้วพาบอลเข้าไปในกรอบธีรศิลป์ตรงนี้แล้วยิง หนึ่งศูนย์ เลยครับจังหวะแรกของ บีจี ปทุมขึ้นนำแล้วในนาทีที่เจ็ดครับ
โอ้ความผิดพลาดครั้งแรกครับของอุดรธานีถูกลงโทษแบบเจ็บแสบเลยครับโดยกองหน้าเบอร์หนึ่งของประเทศไทยครับธีรศิลป์ แดงดา โอ้ลูกนี้นี่เยือกเย็นมากๆครับ เรียกได้ว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตามแบบฉบับของธีรศิลป์เลยนะครับลูกเดี่ยวๆผู้รักษาประตูแบบนี้นี่เป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วครับเนี่ยครับ ลากมาคนเดียวครึ่งสนามเลยนะครับมีพื้นที่ที่จะเลือกมุมได้เลยครับแล้วซัดด้วยซ้ายเลยครับธีรศิลป์จังหวะนี้ยิงสวนตัวผู้รักษาประตูนะครับทางด้านกรกฎของผู้รักษาประตูของอุดรเข้าไป แบบไม่ยากเลยครับ บีจี ปทุมขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้แล้วมาเนี่ยเกือบเกือบครึ่งสนามเลยนะครับ เอเรสโตโดนดีเลย์โดยอองกองมันแต่ว่ายังเปิดได้อยู่ ลีดอร์โคเฮนแทงทะลุช่องเข้าไปในกรอบยังมาเร็วแต่ว่าบอกเข้าทางเอเนสโตสารัชยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ จ่อๆเลยครับสารัช อยู่เย็น
โอ้เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่แฟน บี จี มีเสียดายแน่นอนนะครับจังหวะสอดเข้ามายิงลูกนี้ของสารัชนะครับแต่จุดเริ่มต้นคือบอลยาวที่จะแทงทะลุให้กับคอนราโดเลยครับแล้วมาเข้าทางเอเนสโตนะครับพื้นที่ตรงในกรอบเขตโทษตรงนั้นนี่ไม่มีใครเลยนะครับ
จักรพันธ์ บอลมาขวาครับตรงนี้ถึงเจริญศักดิ์ หยอดให้กับปาโลคาราโด ถึงด้วยลีดอร์โคเฮนเข้าขวายาวไปหน่อยแต่ว่าได้จบโอ้โหไม่ตรงกรอบนิดเดียวครับบีจี
โอ้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับจังหวะนี้แต่พอยิงออกไปนี่เสียวเหมือนกันครับทางด้านของลีดอร์เนี่ยครับ ผู้เล่นของอุดรไปปล่อยให้ลีดอร์มีจังหวะได้พักแล้วก็แต่งนะครับโดนซัดเต็มข้อแบบนี้นี่
ลีดอร์โคเฮน เอาบอลพยายามที่จะหนีครับ ดวลกับรัติพงศ์นะครับ ลีดอร์สั้นๆกับเออร์เนสโตได้ยิงโอ้มีฉลับไม่ตรงกรอบครับลูกนี้โอ้เกือบได้ สองศูนย์ นะครับบีจี
โอ้มาแต่ละครั้งนี่น่ากลัวจริงๆครับทางด้านของ บีจี ปทุมครับดูจังหวะนี้นะครับ ลีดอร์คืนมาให้กับเออร์เนสโตแล้วมีที่ว่างอีกแล้วครับเลือกกดเลยครับแล้วบอลไปฉลับ ผู้เล่นของอุดรนะครับทางด้านของบาโลกินะครับเกือบที่จะเข้ากรอบเหมือนกันครับ
อานาวิน ทิ้งบอลยาวขึ้นซ้ายทางฝั่งของเกรกคูล่าทันด้วยนะครับเกี่ยวบอลด้วยข้างเท้าแล้วเปิดตัดเข้ามาด้านในแล้วจิ้มก่อนของออกของมันโอ้โห ยังปัดไม่ได้นะครับ กิติพงศ์ภูแถวเชือกแล้วก็ปัดไปเข้าทางคาเซลซ้ายด้วย
เอาครับ เดี๋ยวมาย้อนดูจังหวะที่เกือบได้ประตูเหมือนกันนะครับอุดร วางบอลยาวให้เก๊กแล้วก็ตบเข้ามานะครับให้กับทางด้านของอองกองมานได้ tap in นะครับ แต่ว่าบอลมันอาจจะเบาไปหน่อยนะครับเนี่ยครับพอถึงจังหวะยิงก็กิตติพงศ์ก็ยังเซฟไว้ได้ไม่ยากนะครับ แต่ก็เป็นจังหวะเตือนเลยครับว่า บี จี นี่จะบุกเพลินไม่ได้เลยนะครับ
กลับมาเซตกันใหม่ครับ โอ้ขยันจริงๆครับเกรกคูล่า บอลไปถึงเกรกคูล่าไม่ล้ำด้วยเอาบอลเข้าไปในกรอบแล้วเกรกคูล่าหาเหลี่ยมอยู่ยิงลูกนี้โอ้โห โอ้ตีเสมอจนได้ครับอุดรธานี โอ้ยิงลูกนี้เนี่ย เหมือนจะมีทัชหน่อยๆแต่ว่าบอลมันเข้าสู่ก้นตะข่ายได้ครับ
โอ้พอจะมานี่มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันนะครับทางด้านอุดรธานีครับแต่ก็ส่งสัญญาณเตือนมาหลายครั้งแล้วนะครับจังหวะสวนกลับครับแล้วรอบนี้ทำได้สำเร็จครับเป็นเกรกฮูล่านะครับ แหมนี่ฉลองท่าดีใจแบบแบล็คแพนเทอร์ด้วยนะครับวากันดานะครับ แหมจังหวะนี้นี่ต้องบอกว่าคล้ายๆกับประตูที่ บี จี ทำได้เลยนะครับ เป็นจังหวะที่ตัดเกมแล้วสวนกลับมานะครับวันทูนะครับทางด้านของเกรกนะครับแล้วแทงทะลุมาโดยอาโนชูนะครับ หลุดมาโล่งๆไม่มีใครเลยครับจริงๆมุมก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่ายิงยัด ใส่กิติพงษ์เลยครับเนี่ยครับดูจังหวะนี้ครับยิงยัดใส่เลยครับแล้วก็เรียบร้อยไปเลยครับกลายเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอุดรธานีกลับเข้าสู่เกมอีกครั้งครับก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับเกมระหว่างอุดรธานีกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับในศึก รีโวคัพรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายเกมนี้ครับ
เจษฎา ได้เปิดมีฉลับฉลับโอ้ยชลมุนตรงนี้ไม่ตรงกรอบไปครับ โอ้พยายามที่จะแทรกตัวเข้ามาของอนาวินจูจีนะครับ
โอ้โดนครอสเข้ามาจังหวะนี้นี่อันตรายมากนะครับ เนี่ยครับเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่จังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ ของอนาวินที่ พุ่งเข้ามาตรงนี้นี่กลายเป็นถึงบอลก่อนทางด้านกิตติพงษ์ภูแถวเชือกครับ โอ้นี่ถ้าบอลเกิดผิดเหลี่ยมเข้าประตูขึ้นมานี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับฝั่ง บี จี ครับ
สารัต เล่นกับโปรโคลาโดลีดอโคเฮนสัตสัตตรงนี้เป็นเซฟของกรกฎพิพัฒน์ดา
โอ้สุดสะใจเลยครับทางด้านกรกฎครับจังหวะนี้เซฟลูกยิงสุดสวย ของทางด้านลินดอร์ไว้ได้ครับเนี่ยครับมีพื้นที่นะครับลีดอร์พักบอลน่ะรอจังหวะแล้วซัดเต็มหลังเท้าเลยครับบอลจะเสียบใต้คานอยู่แล้วครับ
เล่นงาน แนวรับของ บี จี ได้เยอะเลยนะครับ ลติพงศ์ โดนจิ้มโดยปาโลโคลาโด ลีดอโคเฮนมาให้กับธีรศิลป์โล่งตรงนี้โดยกับกรกฎยิงแบบเหนือเหนือเลยครับสองประตูต่อหนึ่ง
โอ้ สุดยอดจริงๆครับธีรศิลป์ แดงดาไม่รู้จะพูดคำไหนครับจังหวะนี้นี่เหมือนรีเพย์ซ้ำจากประตูแรกที่เขาทำได้ในเกมนี้นะครับแต่เปลี่ยนมาเป็นฝั่งขวาเท้าขวานะครับจากลูกแรกที่เป็น ฝั่งซ้ายเท้าซ้ายนะครับ บีจี ปทุม ขึ้นนำอีกครั้งครับสองประตูต่อหนึ่งโดยประตูที่สองของธีรศิลป์ แดงดาครับต้องชมทางด้านของลีดอร์นะครับดึงจังหวะแล้วแทงพื้นที่ว่างให้ธีรศิลป์มาตามนัดครับ เนี่ยครับเห็นธีรศิลป์พุ่งแล้วแทงไปที่พื้นที่ว่างแล้วแปรสวนผู้รักษาประตูเลยครับแบบไม่ต้องจับครับทางด้านของธีรศิลป์ แดงดาครับ ทำให้ทาง บี จี เนี่ยออกนำอีกครั้งนะครับ โอ้บาโลกิเมื่อกี้นี้ออกอาการเสียดายเลยครับเที่ยวแนวรับนะครับทำได้ดีมาสักพักแล้วครับแต่ว่ามาเสียแบบนี้นี่ก่อนช่วงหมดครึ่งเวลาแรกแบบนี้ก็เสียหายเหมือนกันครับทางด้านอุดรธานี
เจริญศักดิ์ ย้ำเข้าไปทีหนึ่งย้ำตรงนี้บาโรกี้หม่งเช็ดไปเข้าทางพิชิวัตรเปิดเลียดๆแล้วยิงโอ้โหกดซ้ายของปาโลโคลาโดจอๆข้ามคานออกไปครับ
โอ้ลูกนี้นี่น่าเป็นประตูมากนะครับจังหวะเปิดยัดตัดเข้ามานะครับของพิธิวัฒน์ครับ แต่เปาโลคอลาโดนี่เหมือนจะยิงช้อนใต้บอลไปหน่อยนะครับ กลายเป็นบอลข้ามคานออกไปแบบน่าเสียดายเลยครับ
เออร์เนสโต แข่งทะลุช่องพิธิวัตรถ่างมาตรงนี้แล้วได้ตัดเปาโลคอลาโด ติดขาของกรกฎพิพัฒน์ดาครับ
ของเกรกฮูล่านะครับ แต่เดี๋ยวมาดูจังหวะเมื่อกี้ก่อนครับเปิดยัดยัดเข้ามาของพิธีวัฒน์นี่เกือบเหมือนกันครับยังดีที่ทางด้านของนี้ครับ
แต่บุ้งครับโดยจักรพันธ์ไพสุวรรณเปิดไม่ดีเท่าไหร่แล้วแต่ว่าก็เคลียร์ไม่ดีเหมือนกันชุลมุนตรงนี้โอ้โหลติพงศ์ยังคว้าไว้ได้ครับกรกฎแล้วผู้สิงห์ก็เป่าจบครึ่งแรกเลยครับเป็นอุดรธานี เอฟ ซี ครับตามหลัง บีจี ปทุมยูไนเต็ดอยู่หนึ่งประตูต่อสองครับ
โดย บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากธีรศิลป์ แดงดานะครับก่อนที่ทางด้านอุดรธานีจะมาตีเสมอนะครับโดยเกรกฮูล่านะครับแล้วก็ ธีรศิลป์ แดงดานะครับยิงในนาทีที่สามสิบเจ็ดให้ บีจี ปทุม ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้ก็พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาชมกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ
นะครับเร้าใจ นะครับ ถูกใจกองเชียร์ทั้งสองทีมฮะ
พาท่านผู้ชมนะครับกลับมาที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานีนะครับชมเกมในช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังศึกรีโวคัพ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม รอบ สามสิบสอง ทีมเกมระหว่างอุดรธานี เอฟ ซี กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ บังบอลเล่นง่ายๆเลยครับ จักรพันธ์จอดมาหน้าแล้วประตูตรงนี้โอ้โหเป็นเซฟของกรกฎอีกแล้วครับ
แต่ว่ามีโอกาสโหม่งนะครับของ เปาโลคอลลาโดครับเนี่ยครับขึ้นคนเดียวเลยนะครับโอ้แต่ทางด้านกรกฎยังไวครับเซฟไว้ได้ครับ
ไม่ผ่านกนกพล โดนบีบในพื้นที่แคบๆว่าพยายามที่จะแกะเลยครับ โอ้เข้าหนักครับออกกองมัน
โอ้จังหวะนี้นี่เข้าอันตรายเลยนะครับอองกองมันครับ โอ้แล้วเป็นใบแดงเลยครับ โอ้จังหวะนี้ครับแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้เถียงอะไรนะครับ อาจจะรู้ตัวอยู่แล้วครับ เดี๋ยวมารอดูภาพช้าอีกทีครับ ว่าจังหวะนี้หนักโอ้โหหนักจริงๆครับ เนี่ยต้องใช้คำว่าเปิดปุ่มเลยนะครับแล้วจังหวะนี้นี่กนกพลนี่คือจ่ายบอลออกไปก่อนชัดเจนนะครับ ก็ ไม่มีทางเลือกแล้วครับ กลายเป็นใบแดงของทางด้านอองกองมันนะครับ เหลือสิบคนครับทางด้านของอุดรธานีครับ นี่ก็เป็นเรื่องของน้ำใจนักกีฬานะครับ คือก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับเป็นจังหวะเกมที่พยายามจะเอาบอลคืนมานะครับแต่มัน อาจจะ ความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ดีดอ ได้บอลด้วยครับตรงนี้ให้ปั่นเปาโลคอลาโดแล้วเซฟของกรกฎอีกแล้วครับ วันนี้ไม่ใช่วันของเปาโลคอลาโด
โอ้จะจะมาหรือเปล่าครับจังหวะนี้นี่ยังไม่ได้นะครับเนี่ยครับลีดอร์ครับตามสูตรเลยครับแทงทะลุช่องครับรอบนี้เป็นเปาโลคอลาโดครับ เลือกที่จะยิงยัดเข้าไปเลยนะครับกะเน้นแรงครับ แต่กรกฎนี่ เซฟได้สุดยอดมากครับ
เจริญศักดิ์ให้มา แล้วแทงช่องธีรศิลป์อีกแล้วแฮตทริกเลยครับธีรศิลป์ แดงดาโอ้กดอย่างเยือกเย็นเลยครับ
โอ้วันนี้นี่ไม่ใช่วันของเปาโลคอนราโดครับแต่เป็นวันของธีรศิลป์ แดงดาครับลูกที่สามแล้วครับ ของกองหน้าเบอร์หนึ่งของเมืองไทยครับวันนี้ โอ้ เรียกได้ว่ามีโอกาสยิง จังๆนี่เข้าเป็นประตูทุกครั้งเลยนะครับนี่คือความเฉียบคมของเขาครับ แต่ต้องชมการจ่ายของทางด้านสารัตด้วยนะครับ killer pass ทะลุมานี่ ธีรศิลป์กลับตัวแล้วยิงไปแบบสบายๆเลยครับเนี่ยครับ จับแล้วมีพื้นที่นะครับ ให้แต่งเข้าขวาแล้วก็ซัดเต็มแรงเลยครับ ผ่านมือกรกฎแบบสบายๆเลยครับ
น่าจะมีโอกาสยิงสามครั้งเองนะครับเป็นสามประตูเลยครับธีรศิลป์นะครับ ตรงนี้ วรชิต ขอบอลไปขวาแล้วเปิดมาตรงนี้โอ้โหยังไม่เป็นประตูอีกครับเปาโลโคลาโดโอ้กรกฎที่เหนียวเฉพาะกับเปาโลโคลาโดจริงๆครับ
โหจังหวะนี้นี่ เป็นอีกครั้งนะครับจริงๆไม่มีใครแล้วครับเหลือแค่เขากับทางด้านของกรกฎครับแต่ยังผ่านไม่ได้ครับ โอ้ไม่ว่าคอนเปาโลคอราโดนี่จะยิงไปตรงไหนกรกฎก็พร้อมจะยืนรออยู่ตรงนั้นครับ
เพื่อเล่นต่อไม่ได้ครับชิงบอลมาได้ของสรัญยูอินทราชให้ช่องให้ช่องนี้แล้วพยายามที่จะยิงบอลไปชนเสาจังหวะกดลูกนี้ของภาคีนัย
โอ้ บีจีนี่ถ้าโดนลูกนี้ขึ้นมานี่ก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับ บอลเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่แทงทะลุช่องไปลูกนี้ครับภาคีนัยนี่โอ้โหคือมุมมันก็แทบไม่มีแล้วนะครับแต่ ยังหาจังหวะยิงได้นี่ต้องชื่นชมจริงครับ
ภาคีนัยขยับโยกสุดเส้นแล้วได้ไหลตรงนี้แล้วได้ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบนิดเดียวครับโอ้โหได้ลุ้นเลยครับจังหวะจบของอภิวิทย์
โอ้นี่ถ้า โชคอาจจะเข้าข้างสักนิดนึงนี่อุดรน่าจะได้ประตูที่สองอีกแล้วครับ โอ้จังหวะนี้นี่แนวรับเนี่ยครับไปพลาดนะครับทางด้านของกาซิโอไซครับ แล้วบอลมาเข้าทางทางด้านของอภิวิทย์ครับได้ปั่นลูกนี้แต่ บอลมันยังไม่ตรงกรอบครับโอ้กลายเป็นอุดรทำโอกาสทองหลุดไปสองครั้งเลยครับ
วรชิต ลองกดซ้ายโอ้โหไม่ตรงกรอบครับจังหวะจบของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับ
โอ้มีโอกาสได้ยิงบ้างนะครับวรชิตครับวันนี้ลงมาในฐานะตัวสำรองครับเนี่ยครับมีพื้นที่ครับ ก็เลือกที่จะจบเองเลยครับมีช่องด้วยครับแต่บอลมันไม่ฮุกเข้าหา เสาซ้ายครับ
แล้วผู้สิงห์กระเป๋าจบเกมเลยครับเป็นอุดรธานี
หมดเวลาการแข่งขัน
เอฟ ซี ครับเปิดบ้านพ่ายกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับ
โดย บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับได้สามประตูนะครับจากธีรศิลป์แดงดานะครับสองประตูในช่วงครึ่งเวลาแรกและอีกหนึ่งประตูในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ
กับรายการแข่งขัน รายการรีโวลีกครับรอบกลางฤดูกาลสองพันยี่สิบสอง ถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับระหว่างอุดรธานี
ขณะที่อุดรธานีได้หนึ่งประตูจากเก๊กฮูล่านะครับ
และบีจีปทุมนะครับ
เป็นบีจี
จบการแข่งขันนะครับบีจีปทุมยูไนเต็ดก็
ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายของ
ชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับเข้า
ศึก รีโวลีกคัพครับ
ก็ต้องไปตามกันต่อนะครับว่าเดี๋ยวจับฉลากไปเจอกับทีมไหนนะครับ
รอบสิบหกทีมต่อไป นะครับ ขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
เอาละครับช่วงเวลาของการถ่ายสดถ่ายทอดสดวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ
วันนี้นะครับขอขอบคุณทางกองเชียร์ทางบีจีปทุมยูไนเต็ด
คุณรัฐนนท์จันขวางและผมบุญชัยสุขโขต้องลาไปก่อน
นะครับแล้วก็อุดรธานีเอฟซี
พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับที่มาให้กำลังใจ นะครับทั้งสองทีมซึ่งถือว่าเล่นกันได้อย่างสุดมันเต็มความสามารถนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับให้เข้ารอบลึกๆจนถึงรอบชิงชนะเลิศต่อไป นะครับ